มันขบบาดเดียวแล้วเลยหมูใหญ่ โอ้ยเสียดาย หมูมันครบบกไปหน่อย เอามาแต่ตีสองบุญจุดแจงเลย ไปสายเอาการมาการบริมดเลยไปสาย หมูใหญ่มันเข่าแต่เดียวแล้วเลย ขบปัวไปเลยพี่น้อง บอก หมูใหญ่มันขบบาดเดียว ขาดแล้ว เลาะมาติลมจนเมื่อยเลาะไปหน่อย เงียบคนก็ออกหลายลีรอคนพวกในพานเขา ในพานเมืองเวียดนามเมืองลาวเฮาเนี่ยเข้าไป เขาคือไม่แต่เฮาหลายคนไปหน่อย เฮามาสุดนี่เป็นกระหอกยังเฮาบ่ได้ตองมัน กระหอกกินบางบกตายอยู่ มาลัดหมูอย่างเดียวไปหน่อย เมื่อยโอ้ ยังทีมงานเฮาจะสิเป็นอะไรแหละ อะไรเงินเสียงไออยู่ได้แหละ คันลงเบื้องนี้ก็ เป็นโศกเป็นเฮวเนาะเบื้องนี้ก็เป็นโศกเป็นเฮว อาศัยอย่างตามคู่กลางแหละ ถ้าว่าเจอสัตว์ลงไปเลยบ่สามารถนำมันสั่นปุ้นเป็นหลักสองหลักกว่า เข้ามาดิดมั่ง มาจอบแต่มันบ่แม่น มันมาจอบซื่อๆ เงียบลง จุดก่อนมันแนบพอ พอติดตัว เฮ็ดให้เอาใส่เนี่ยโอ้ แม่น ไปครับ บอนมัดเป้ที่เทิงครับ ถ้าว่าลงถีบพังเสียงน้ำไหลกันอย่างนี้นะ เงียบเลาะมาพี่น้องเอ้ยตายยุ่งกันหลาย มันสิคอยเลาะกับบอนบ่ได้ยังพี่น้องเอ้ยเวียนว่านนี่ก็เวียนหมดมือก็บ่ได้ เมื่อเช้านี่ก็บ่ได้ไปเวียนกันนะ เพราะว่าหมูนี่มัน ขามมันมันมากินเทื่อนึงแล้วเลยมันเข้ากกบกกินหมักบก พุ่นละปีหน้ามันจังมาใหม่ในนั้นได้หมู สิเลาะลงหาทีมงานเฮาอยู่หลุมแล้วจังมามาก็ไปแต่สองโมงพอ ไปไหน เมื่อยเมื่อยเมื่อย บ่รอดแล้ว เรื่องเขา พัวมาแล้วบ่ เอาพัวมาเลย หมูมันใหญ่ลงมัดนะมันใหญ่ลงลุมถ้าจะไปพี่มัดหมูน่ะมันใหญ่ หมดแตกใต้บ่
ฮะ โอ้บ่แตกรุ่นนี้เนาะ
ฮะ
ครับรุ่นนี้
สุดมามันเอาเอาไปลงลงดินเด้อ
ไปนั่นบ่
เออ
เออเอาสูตรคอยลองเบิ่งนะ
ลองเบิ่งมันแตกอยู่บ่
ครับประกันครับประกัน
บ่ได้ยังบ่
โอ้ย น้อยๆนึง
ฮะ
ได้จำกันพอได้ป้ายนี่แหละ
พอสบายเนาะ
เออ
ยังเลย
โอ้ย ต้องแรกน้อย
กระหอก
อ่า
มาแล้ว ตักแรกเขาเดียวเนี่ย กระหอกพ่อลายอยู่บ่ได้ตอกมัน เอาเอาเอาตัวใหญ่ดอกสุดท้ายบ่ได้ซับ
<laughs>
นะมันเข้าไป แล้วเศร้าเนาะ
มันอยู่
แล้วก็หอกตัวนึง ป้าเดี๋ยวมาถือบ่มอง โอ้ นี่ สมควรเถอะได้กันเนี่ย โอ้ ปลาเนี่ยเพียแล้วปลากระมม ปลาเสือโอ้มันก็สุดยอดแล้วอ่อน ปีงกินกับเขาแล้วเด้อ มันเขาบกบกกันเดียว แล้วเลยมัน
พันเย็นพันหนาวโอ้ย มืดแล้ว วันแล้ว
เราจะเดินทางมาไกลได้ฟักทอกนึงผมฟักทอกเลยนะวันสามสิบโลที่ใจ
โอ้พักแล้ว อ่าแล้ว
อย่าไปเนาะ
เออ
วัฒนเวียงมันความสามารถเลยไป ได้มันบ่ได้ได้ครับ ไผสิบ่อยากได้ เราบ่อยากได้ไผสิอยากมาเขา
นะ
แต่เดินป่าก็มีแห้งเนาะ
โอ้โหลองมันก็คือได้ได้
มันต้องได้ต้องมีมือข่อย
มันต้องได้มาต้องได้มาลองได้เขาบอก
ต้องมีมือข่อยได้ผมมือมือนึง มือได้ข่อยได้มือนั้นแหละข่อยมา
เมื่อย
มือนั้นโลกมือนั้นโลก
เมื่อยยามันเมื่อยกายนี่เมื่อมวนใจยาแล้ว ใจมักเด้
โอ้เป็นปลาเนาะ ปลาเสือก ต้มโพนมากหอกกัน
โอ้ต้มโพเลย
เออเออเอาเอาลองเบิ่ง มักได้เฮ็ดกินโลด
มาโซสีมือเด้
อืม
มาตะกวกไก่โซสีมือก่อนเอ้า
เออบอกพระเจ้าแล้ว คอยไปบ้านเจ้าคอยคอยเฮ็ดเองน้อง
ได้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  โอ้นึ่งเข้ากับจักสิสุกบ่สุกเด้อนี่เด้อ
ถูก หมดวันยังมื้อนี่ พหัสเด้มื้อวันศุกร์
โอ้ ยังลืมมือลืมวันแล้ว
ปลาขมุมซอยจับคักๆนะ เอ้ยเริ่มเรื่องเลยเด้นี่ห่อนเลย
เออคกคกแบบคกธรรมชาติได้เออ
โอ้ เนาะ ขอกแต่ก็สุดยอด
สุดยอดแนวนี้แหละ บ่มีขายได้แบบนี้นะเออบ่มีนะ
บ่มีขายได้อยู่ตลาดเลยบ่ขึ้นก็ได้
ไปซอกซื้อบ่มีได้แนวนี้ <laughs>
โอ้ยไปแข่งนะ นี่สังเกตเดี๋ยวมันเปลี่ยนสีเด้อย่างน้อยเดียวนึง ยังประมาณเช้าเสร็จ อ่า สุกเลย
อ๋อสุดแล้ว
นี่สิบห้านาที
ทางไฟเห็นแล้ว
ยังเพิ่งเคย
แบบ
นกปนกันเนาะ
โอ้ อาหารแซ่บเด้
เดี๋ยวไก่จะสุกแล้วได้เรื่องเลย
พอใจแล้ว
อยู่ป่ากินแจ่วก็แซ่บนะ
โอ้
ต้องห่วงดอก อืมกินปลาก็ชุด
เออ
แจ่วก็ชุดหยอดเนาะ ก็ถือว่ามันเนี่ยกินกระหอกก็ได้นกก็ได้ก็ปลาอีกนะ
เออ นั่นแหละ
ก็ชุดยอดต่อซ้ำนี่นะ
บ่ได้จำก็ได้บายไปจังซั่นแหละ
เออ บ่ได้ก็กินปลา แม่เอามาแล้วอยู่ป่า เขาว่าจะตัดไว้ก็โอ้ได้ยินเสียงเจ้าไอโอ้ต้องได้ก็ได้เลย
<laughs> เออ
เฮ้ยนั่นมันลึกสุด
เรื่องของดีแท้
อืม
ก็หอกวันเทาบ่
อืม ซ้ำเลยก็ซื้อว่ามานแหละเนาะ เช้าเลยมันเรืองเลยชุกแล้วบัดอืม
พวกหลาย
กินมังบกร้อน อันก็มากินมังบกร้อนช่วงหนึ่งกันจะต้มจะแกงกันแล้วยิ่งกินมังบกกันแล้ว ก็หอกทง
นี่มันเงินบาท
แน่เอามันนั่นน่ะ กูบ่บีบมังนาวใส่ มันจะยังบีบเลยน้ำส้มก็ต้มอยู่แล้ว
อยากให้มันถูกแล้วเด้อ ผมหอมหวานแน่ส้มแน่เพราะว่า
บ้านว่า
หวาน
ไปกินมังบกนี่
เอาไม่ปรุงได้นี่
เปื่อยแล้วบ่
ยางนะยำเลย
โตแล้ว มาเด้อมาเด้อ อย่างเงี้ยกินนั่นมักบกหน่อยนึงเนาะ อืม เราจะพา พาลงเลยบ่เด้อบ่เฮ็ดขาดเลยก็ได้
อ๋อฮะ
เออ
เลยบอลน่ะ
เออ
ตรงกลางเลยบอ
เอออีกเลยบ่ เอ้าปาด
อ๋อ
โลด เนาะ
โอ้หักหักหัก
พาหัดอยู่เนาะ
อืม
สุก
โอ้ยหอมลุ่มสะโอ้ยหอมหอม
หอมแท้
อืม
โอ้
หักแล้ว
โอ้จะมาเพ เอ้ยเพิ่นไว้บนนั่งเออท้องเอาลงท้อง อ่าพระเจ้า โอ้ยข้าวเจ้าเลยเนาะ มาได้ข้าวเจ้าเลยเนาะ อืมคือ โอ้ ใหญ่เลย มันสิหอมต่างกันเนาะรสชาติมันเนาะ
โอ้ยหอม ไปละ
นี่แหละพี่น้องการมาป่าหลายๆคนก็สิฮู้หลายๆคนก็บ่ทันฮู้ดอกนึงเขาจะป่าแต่เพิ่นนี่ก็ยอมรับว่าชำนาญอยู่ เฮาอยากเฮ็ดเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิลอง กินสิมือเพิ่นเพิ่นว่าเอ้า ไปบ้านเพิ่นเพิ่นจังให้เฮ็ดเพิ่นว่า บ่จำบ่พัว เบิ่ง กินไกลๆนะบ่ไปไกลนะ กินกันไกลๆเนี่ย อืมเอาน้ำแบบเก่าแล้วบ่ได้ชัดไง เอาแบบเก่าเลยเด้อเจ้าป่าเจ้าเขามากินนำกันนี่ ไปเบิ่งให้แย่งได้สามคนคือเก่า ช่วงนี้กินน้ำก่อน ได้ชัดใหญ่ให้กินตอน
นะ เอ้ยบ่วงไม่ได้
นี่บอก
มาได้
เนาะ
โอ้โจ
นี่มันติจังว่า
สุด
เข่ามันเหงาเลย
เราจะออกคมๆหวานๆเลยเนาะ มามาหอกยามนั่นเลย
ปั่นได้ ชมใจอยากเนาะ แบบที่อยากกินลามเขาก็ได้กิน สองคนบ่หมดเด้ทำนี่นะ หลายแต่ได้มันแน่นได้นะอือ
อ่ะมันแน่ ขึ้นไปทางนั้นเนาะ
โอ้
ลัดทางนั้น
เกลือลงขวดเป้า
ไปเป็นเลาะทางคนนี้
มาเก็บเบิ่งนี่ดูบ่
อ่ะ พอได้อยู่โอ้
อืม เอาได้ตอนมันได้ เห็นได้
เอาเลยพอได้แล้ว ครับ มันแบบธรรมชาติเอาดูนะ
บ่วงครับเนาะ
อ่าบวกโอ้
ผมไม่ค้าได้บ่วงรถนะ
บ่มีขายอีก มาป่านั่นนี่แหละ อะไรบ่เป็นก็เฮ็ดให้มันเป็น
อืม
มาป่า
อยากกินปิ้งปลาก็ได้ครบเลยเนี่ย
อยู่ป่า เนาะ
หัว
อ่ะโอ้ยยกใช่แล้ว
กำลังมาขั้นตาดีเพิ่นน่ะ
โอ้ย
ตาดีกว่าไก่ปลา
พอบอกว่าเขาตาดีก็มันเลย เห็นค่อยก่อนโอ้ยบ่มุมเอา
โจ้ยโจ้ยโจ้ยเดี๋ยว
เอาเยอะ ฮะ พอแล้ว นะ เติมพลัง มันไม่แห้ง เขาบอกกินแล้วเขาเจ็บหัว แพ้แล้วไม่ได้ตัวนะบอกกินเขาเจ็บหัว ปะปะมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮือนี่เอารถ อ่าหัวหัวเกรงใจเบิ้งอืม
อืม เอาเนาะ
บวงอันนี้ก็บวงมานนะบวงอันนี้ก็
ผู้ใดกินหัว
มานอีหลีนะ ผู้หัวขี้ไส้
เอาเอาเต็มมักได้เอาเต็มมักได้ มาไกลบ่ให้เสียเที่ยวได้
ไปเถอะ
สีมือเพิ่นได้ก็เพิ่นได้ก็หอกสีมือเพิ่นเนาะ ขนาดบ่ทันลึงลึงทินยังได้เลยเนาะ
โอ้จัดการเลย
คันลึงนี่บ้า
โอ้ยไอ้ไทยบ้านเดียวตกลงมาเลย
เออบ่ามันซึ้งได้ คอยมันไม่กี่โมงเนาะเขาบ่อยากต้องก็หอก
<laughs>
บ่เว้าลีได้หลายก็หอก มันกินมักบก คันได้ไอ้ใช่ได้ถือว่า
โย่
อีใหญ่โดดได้ เนี่ยเบ็ดมาใส่อีใหญ่โดยเฉพาะ หากมือแรกนี่พังเบิ้งยังกะยาแล้วมือแรกนี่ <laughs> อ้าวพี่น้องเพิ่นยังกินข้าวอยู่เฮาอิ่มแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วบางที่เพิ่นว่าพาใหญ่บอนนะปุ้นสิขึ้นเทิงไกลขนาดไปเพื่อ <laughs> เอาเยี่ยมพักผ่อนหน่อยนึง
หายาก
อืมพักผ่อนหน่อยนึงเนาะ เราเริ่ม
ก่อนก่อนนิดนึง
คอเข่า
ก่อนนิดนึงเลย เดินต่อได้พันนี้ได้
อืมเดินได้บาทหนึ่ง เอาพี่น้องมานี่พักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนหน่อยนึงสิใหญ่ขึ้นเทิงบาทนี้ลองเบิ่ง เยี่ยมบาทนี้